จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เทศบาลบ้านกรูดจัดเสวนาโครงการส่งเสริมความรู้และปลูกจิตสำนึกด้านการลดและแยกขยะระดับประถมศึกษาพร้อมวิทยากรรับเชิญก้องนูโว ชมคอนเสิร์ตจากวงนูโวเต็มวง ในช่วงค่ำที่ผ่านมา นายอิศรา กาญจนรัตน์นายกเทศมนตรีตำบลบ้านกรูดได้จัดงานเสวนาโครงการส่งเสริมความรู้และปลูกจิตสำนึกด้านการลดและแยกขยะระดับประถมศึกษาพร้อมด้วยสหรัก สังคปรีชา หรือก้องนูโว นายโชติวิทย์ธรรมสุจิตผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตมศว.ปทุมวัน รองศาสตราจารย์ดร.ภูมิ มูลศิลป์คณบดีคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวันนางนวรัตน์ สายชุมอินทร์ผู้อำนวยการส่วนยุทธศาสตร์ทสจ.ประจวบคีรีขันธ์นางสาวปรางทิพย์ อานันตวิภาสประธานมูลนิธิคุณ นางจุฑาทิพย์ อิทธิสุภเศษผู้อำนวยการโรงเรียนวัดดอนยางและรักษาราชการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองมงคลในฐานะประธานศูนย์ส่งเสริมประสิทธิภาพการบริหารจัดการศึกษากลุ่มโรงเรียน ธงชัยเสวนาโครงการส่งเสริมความรู้และปลูกจิตสำนึกด้านการลดและแยกขยะระดับประถมศึกษาณชายหาดบ้านกรูด อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยนายอิศรา กาญจนรัตน์ได้กล่าวว่าวัตถุประสงค์ของการจัดงานเสวนาโครงการส่งเสริมความรู้และปลูกจิตสำนึกด้านการลดและแยกขยะระดับประถมศึกษาณโรงเรียนวัดธงชัยธรรมจักรได้มีตัวแทนนักเรียนจากศูนย์ส่งเสริมประสิทธิภาพการบริหารจัดการศึกษากลุ่มโรงเรียนธงชัยประกอบด้วยโรงเรียนวัดธงชัยธรรมจักรโรงเรียนวัดดอนยางโรงเรียนวัดถ้ำคีรีวงศ์โรงเรียนบ้านหนองมงคลและโรงเรียนบ้านหนองระแวงเข้าร่วมกิจกรรมโดยคณะผู้จัดงานได้เลือกใช้ละครหุ่นเชิด ปัปเป็ดโชว์ ผู้ให้ความรู้ผ่านตุ๊กตาสุดน่ารักและเนื้อหาที่เข้าใจง่ายเหมาะสมกับช่วงวัยแห่งการเรียนรู้แยกแยะจดจำนอกจากนี้แล้วยังได้ร่วมกิจกรรมแยกขยะณบริเวณชายหาดบ้านกรูดกิจกรรมเสวนาเพื่อร่วมกันคัดแยกขยะอย่างยั่งยืนโดยมีผู้ร่วมเสวนาด้วยในงานนี้คือสหรัฐสังคปรีชาหรือก้องนูโวจากนั้นมีการแสดงคอนเสิร์ตวงนูโวเต็มวงและศิลปินจากพีโป้โยคีเพย์บอยและ วงโซชิล ณ หาดบ้านกรูด นอกจากนี้แล้ว ภายในงานยังมีการจำหน่ายสินค้า อาหารของพ่อค้าแม่ค้า พื้นถิ่น และเครื่องดื่ม โดยขอความร่วมมือผู้จำหน่าย ให้ใช้ภาชนะที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ โดยนายอิสราได้กล่าวในตอนท้าย News24 ณัฐภพ ผันสายภาพข่าว นุราชทิพย์ศรี รายงาน